Okay, let's go.
สวัสดีค่ะแต่วันนี้นะคะ ตอนแรกบอกว่าเอ้ย JAZZY แจ๊สคอนเสิร์ตแจ๊สเนี่ยน่าจะแบบว่าได้ร้องด้วยเนาะแต่ไม่รู้จะร้องแจ๊สอะไร ฮัลโหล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  ต้องกราบสวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าดิฉัน อะไรฮัลโหลไอวีรานุกูลค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เห็นไหมไม่ยังดูดเสียงเลยอะคิดดูแส คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกค่ะว่า เป็นคอนเสิร์ตที่หลาย ๆ คนรอคอยใครเป็นแฟน JAZZY บ้างคะ นี่เนี่ยยกมือด้วยเหมือนกันเขาก็เป็นเขาเลยนะคะ แล้วหลาย ๆ เพลงใน JAZZY นะคะ พูดเลยว่า อย่าเรียกว่าหลาย ๆ เพลงทุกเพลงดีกว่า คือทำออกมาด้วยคนแจ๊สด้วยจิตวิญญาณแจ๊สเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอัลบั้มนี้เราเคยถามกันมามากว่า ทำไมไม่เคยจัดคอนเสิร์ตเลยเนาะ แล้วครั้งนี้ อยากทราบไหมว่าทำไมถึงจัดคอนเสิร์ต ถ้าอยากทราบเราก็ไปถามนี่เลยค่ะบอสใหญ่ของเรานะคะขอเรียนเชิญพี่เกลดีล่าค่ะขอเชิญค่ะ พี่เกลเนี่ยต้องบอกว่า
เหรอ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 ฟื้นยังฟื้นยัง
ฟื้นแล้วค่ะ
ทำงานเยอะ
ใช่เป็น CEO เลยนะคะ G2 แหม
น้องคนนึง
โอ้โหนักร้องคนหนึ่งแต่ว่าการทำบริษัทนี้ของพี่เกลเนี่ยคือเป็นความฝัน
ใช่ก็ ตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกก็คือแบบเราก็อยากจัดคอนเสิร์ต
ค่ะ
รวม จัดคอนเสิร์ตรวมเพื่อนๆพี่น้องที่รู้จักกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนที่แบบเอ้ยไม่ได้ขึ้นเวทีนานหรืออะไรก็
ค่ะ ค่ะ
จับมาขึ้นแล้วก็เพื่อนที่มาแขกที่มาก็จะเป็นคนรู้จักกันเสียส่วนมาก
ค่ะจริงๆพี่เกลไม่ได้จัดคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแรกนะ
หลาย
จริงๆจัดอย่างหลายอย่างมากแต่ทำไมคอนเสิร์ตนี้เนี่ยได้ข่าวว่าจัดเพราะคาใจเหรอคะ
ค่ะ คามากเลยค่ะ
ค่ะยังไงคะ
ค่ะเพราะว่า พวกเรานักร้อง JAZZY ทั้งหมด6คนเนี่ยเรา ตั้งแต่ออกอัลบั้มมายังไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเลยสักครั้งเดียว
เดี๋ยวคุณขาอัลบั้มนี้กี่ปีแล้วนะ ไม่นับดีกว่า
22 ปีค่ะนับไปเถอะโปร่งใส
วัยรุ่นชัดๆวัยรุ่นมาก
วัยรุ่นชัดๆวัยรุ่น
จะบอกว่านี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเรา
ใช่
คุณพระ
ใช่ คุณพระ จัดเองซะเลยหมดเรื่อง
เขาเรียกว่าอันนี้
ไม่ จัดตอนนี้มันไม่ไหวแล้วไง
หมายถึงนักร้องจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะนักร้องที่เหลือของเรา
ใช่
ไม่หรอกไม่ใช่พี่ไม่ไหวอย่างเดียวนะคะแฟนคลับอย่างพวกเรานะคะคุณโก้แฟนคลับอย่างเราก็จะไม่ไหวด้วยเช่นกันคือรอไม่ไหวไงเมื่อไหร่มาคือเรื่องนี้เคยถามพี่เกลตั้งหลายทีเนาะพี่ทำไมเราไม่เอาแบบแจ๊สซี่มา
ใช่ ใช่ก็มี คนแบบชอบถามถึงพูดถึงอัลบั้มนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบเฮ้ยเพลงมันแบบเพลงมันดีมากมันฟังได้ทั้งอัลบั้มเลยไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยมาเพราะอยู่2เพลง3เพลงแต่อันนี้คือได้ทั้งอัลบั้มแต่โอเคเราได้ข้อได้เปรียบตรงที่ว่านักร้องเราแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
หยดย้อยแบบโอ้โหสุดอะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าทั้งนักร้องทั้งโปรดิวเซอร์ด้วยนะคะที่เป็นมือหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วนักร้อง
สุดสุด โอ้โหผู้โปรดิวเซอร์วันนี้มาสี่ท่านนี่แบบ
เห็นไหม
น้ำตาซึมเลยแบบน้องโก้น้อง
แสดงว่าเดี๋ยวท่านจะเล่นด้วยไหมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวสัมภาษณ์ก็พอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่มีทางหรอกนะ
วันนี้สัมภาษณ์
มา
เดี๋ยวเรื่องยาว
ครบวงเลยนะคะเอาว่าพี่ๆยังอยู่ไหมล่ะคะ
เดี๋ยวเรื่องยาว
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จอยู่ไหมคะเดี๋ยวเราเปิด
ต้องอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ให้พี่ๆนักข่าวก่อนเพราะว่ามีภารกิจเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บนเวที
ใช่เดี๋ยว ใช่เพราะเรา ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปาร์ตี้กันต่อนะคะถ้าท่านใดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเนี่ยศิลปินแล้วก็วงเราจะปาร์ตี้ต่อเนาะทาเคชินะคะใช่ไหมได้ไหมคะดีไหมคะ
ฮะ อย่ามัดมือชกอย่างนี้สิ
ดีนะดีนะ
ไม่ได้อะเพราะว่าที่นี่เขาปิดแล้วเขาให้เวลาเขามี limit
อ๋อเหรอ อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ่ะเอาเลย
เรามีศิลปินอีกหลายท่านเลยนะคะขอเรียนเชิญศิลปินต้นเขาเรียกว่าต้นฉบับของแจ๊สซี่เลยเนาะ
ต้นฉบับของแจสซี่ค่ะม
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ี ไก่ มีเก่งมีเปิ้ลและเกลนะคะสี่ท่าน
ขอเรียนเชิญค่ะพี่ไก่อัญชุลีอรค่ะพี่เก่งสิริพรนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะเชิญมาบนนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวพี่ๆจะถ่ายรูปกันก่อนนะคะ พี่พัชราดีล่าเชิญไม่ได้เชิญออกข้างนอกค่ะเชิญขึ้นมาบนเวทีนะคะเผื่อพี่ๆถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะเชิญนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์กันตรงนี้ขอไปนั่งกันตรงนี้นะคะนี่คือนะคะ อ๋อหนูอ๋อไอด้วยอันนี้เป็นแจ๊สสู้นะคะ
ครับ พี่ไอครับขอศิลปินรับเชิญด้วยครับศิลปินรับเชิญด้วยครับ
เรียบร้อยค่ะ ค่ะขอเชิญนะคะขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้ข้างๆ
ขอเชิญ พี่ไอครับ
หนึ่งค่ะ
ได้แล้วครับได้ก่อนแล้วครับ ค่ะพี่เกลขออนุญาตสอบถามแล้วกันกับการเริ่มต้นของคอนเสิร์ตนี้ค่ะพี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เกิดขึ้นด้วยอารมณ์คิดถึงด้วยอารมณ์แบบมีแต่คนถามว่าเอ๊ะทำไม ยังไม่เห็นแจ๊สซี่รวมตัวกันหรือขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เลยก็เลย ตอนนี้พร้อมแล้วก็ถึงอยู่ในระดับที่ว่าจับได้จัดเลยไม่รอแล้วรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มันถือเป็นการตอกย้ำกับที่ว่าความรักของแฟนกับแจสซี่เองยังคงอยู่มายาวนานมาก
ยาวนานเพราะว่าเราไปดูในพวกรีวิวหรือคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย ก็จะแบบรีวิวดีมากคิดถึงอยากให้เรามาเจอกันมาร้องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ก็เลยเป็นเหตุ
วันเนี้ยเป็นเหตุเพราะว่าจัดมาหลายคอนเสิร์ตแล้ว แล้วก็โปรเจกต์มันเยอะเหลือเกินแต่เกลคิดว่าโปรเจกต์เนี้ย ลงตัวที่สุดตอนนี้ต้องทำแล้ว
ศิลปินเองเฝ้ารอไหมคะพี่กับคอนเสิร์ต
โอ้ยโทรไปทุกคน say yes กันหมดเลย say yes แบบเร็วด้วย เพราะว่าแบบโอ้คิดถึงอะแบบเฮ้ยดีอะเนาะพอโทรหาไก่วันแรกแบบว่าไก่แบบว่าเนี่ยเห็นไหมเบิ้ลกับเก่งก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มารวมตัวกันได้อย่างน้อยๆ4ท่าน happy มาก
ขอบคุณที่จัดด้วย
<laughs> ดีใจค่ะดีใจ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรบนคอนเสิร์ตกันบ้างครับพี่พิเศษของมา
โอ้ ยโอ้ ขอบอกว่าคือคำว่า JAZZY ในอัลบั้มเนี้ย อย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นเพลงแจ๊สที่แตะต้องไม่ได้แจ๊สจ๋ามันไม่เป็นอย่างนั้นเลย อย่างที่ฟังเมื่อกี้ถูกไหมคะ มันสบายสบายเพราะมันมีจังหวะมันมีอารมณ์ที่แบบมันเป็นแจ๊สอีกแบบหนึ่งที่มันก็ป๊อปได้ มันก็ป๊อปแจ๊สก็ได้ R&B อะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันเป็น คอนเสิร์ตที่เพลงเพราะๆจะอยู่ตรงนี้แบบเยอะจุใจมากๆ แล้วมีสากลด้วยนะคะ ไม่มีไม่ได้ เพราะแต่ละคนนะเนาะ
อันนี้แค่10%
นี่แค่10%ถึงไหม
ปล่อยไว้ก่อน
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้เล่าขิง
อย่างบทเพลงเองแฟนๆอาจจะได้เคยได้ยินแต่บางครั้งไม่รู้ว่าใครคือศิลปินนะจะได้เฉลยบนเวทีนี้ใช่ไหมพี่
อ่า
ใช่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 แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวมีคือมากัน4คนเนี่ยเพลงมีทั้งหมด10 ถึง 12 เพลง ก็เลยต้องมีศิลปินรับเชิญพิเศษ
ค่ะ
มาช่วยด้วย ก็มีเจี๊ยบ มีมิ้นท์แล้วก็มีบีม
ค่ะ
แล้วก็จะมีพี่แต้มชลัด
ค่ะ
แล้วก็มี
ว้าว
T JETSETER
ค่ะ
แล้วก็มีโก้ดูแล
เรื่องดนตรี
เรื่องดนตรี
ใช่
ป้าไก่ครับป้าไก่ครับเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ได้รับคำเชิญชวนมาเล่นคอนเสิร์ตนี้ค่ะพี่ไก่
จ๋า โหเขายังไม่ทันพูดรายละเอียดเลยค่ะตอบตกลง
ค่ะ
Yes
เลยค่ะ
ตอบก่อนเลย
yes เลยค่ะใช่ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ตอบก่อน
ตอบก่อน
ตอบก่อนเลยค่ะเพราะบอกว่าจะทำแจ๊สซี่หูเอาจริงเราคุยกันตั้งหลายปีแล้วเนาะอยากทำตั้งหลายปีแล้วคิดถึง
ใช่ไหมเราคุยกันนานเราคุยกันนาน
เราจะได้เห็นป้าไก่ในเวอร์ชันไหนครับบนคอนเสิร์ตนี้
แบบเบาๆแบบแจ๊สแจ๊สเมื่อกี้
อ้าว ไม่เบาไม่เบาเมื่อกี้ไม่เบาเพลงเดียวไง
นี่
ไม่จะได้รู้ว่าป้าก็ร้องเพลงเบาๆได้
ได้ได้มีทุกรสเลยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ พี่ครับเป็นไงบ้างครับพี่
ถามพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
พี่เก่งพี่เก่ง
พี่โอเคอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าทั้งวงและทั้งเพื่อนๆได้มาเจอกัน
อ่าฮะ ค่ะ
มันก็เป็นแนวเพลงคล้ายๆกันค่ะ แล้วก็มาเจอกันเราก็มีความสุขอ่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามานั่งดูพวกเรา
ค่ะ
เป็นแขกเก่าๆเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ห่างหายกันไปนาน
ค่ะ
จะได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆถ้านอกจากเหนือจากคอนเสิร์ตนะพี่เคยมีโอกาสได้รวมตัวกันแบบนี้บ้างไหมคะแบบ
เคยนะตอนหลังแจ๊สซี่ตอนทำตอนใหม่ๆเนาะ
คอนเสิร์ต ไม่ตอนใหม่ๆเลยค่ะ
เธอจ๋าคือตอนนี้มัน 22 ปีแล้วอะค่ะฉันจำไม่ค่อยได้อะค่ะ
นาน
จำไม่ได้ แต่ก็มีแต่ว่าไม่ใช่คอนเสิร์ต
ใช่ใช่
แบบรวมตัวแบบนี้
ไม่ใช่คอนเสิร์ตแบบนี้
feedback จากแฟนๆนะคะที่ผ่านมาเขาถามหาเยอะขนาดไหน
อู้เยอะนะคะ เยอะเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะรวมกัน แต่ตอนนี้ความที่ทุกคนเนี่ยอยู่แต่ละที่ไม่คนละที่กัน เราไม่ได้ทำงานเหมือนเมื่อก่อนว่าเราต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยอายุอย่างเงี้ยเนาะเราก็มีภารกิจมีนู่นนี่นั่นกันกว่าจะรวมตัวได้ก็จริง
ใช่
ๆ มันก็ไม่ง่ายแต่พอโทรปุ๊บง่าย
ใช่ ไม่ง่าย แต่นี่วางแผนกันเป็นปีนะคะ
หรอ
ใช
นานค่ะนานค่ะ
่
คิวใครยากสุดคะ
ฮะคิวใครยากเหรอ
อย่าหลบอย่าหลบ
มึงไม่ต้องหลอกไม่ต้องหลอกยายนี่ก็จะบินขึ้นเชียงใหม่อยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็ไปอเมริกาจากเกลก็เลยบอกถ้างานนี้อยู่เลือกไปอเมริกาหรือเชียงใหม่ก็ไม่ต้องมา แม่งเทนซะ มาอยู่แล้วแหม
มาเกลจัดต้องมาลูก
เกลจะต้องมา
แม่งานแม่งาน
ค่ะศิลปินรับเชิญนะคะพี่บีบอกก็ได้ค่ะ
อ่ะคุณเปิ้ลก่อนไหมคุณเปิ้ลแจสซี่ใช่
พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลเป็นไงบ้างคะพี่กับการมารวมตัวในครั้งนี้นี่คือครั้งแรกบนคอนเสิร์ต JAZZY
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าคุยกับเบลเมื่อตอน ปีที่แล้วตอนงานบางกอกคอนเน็กชั่น
บางกอก ที่เกลจัดปีที่แล้ว
ว่า จากหลังจากบางกอกแล้วจะเป็นแจ๊สซี่ไหม ก็ทราบเพราะว่ายังไม่ได้เจอ แต่เกลเนี่ยกับเพื่อนจะเจอบ่อยเจี๊ยบเจอบ่อย จริงๆก็ไม่เจอไก่กับเก่ง
แต่ไก่ใช่ไก่กับเก่งมานี่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะคะ
นานๆ
เพื่อนดีใจ
ถ่ายจัง
พอชื่อมันเป็นแบบดนตรีแจ๊สอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะดูคนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันเฉพาะกลุ่มจริงๆอ่ะมันจะ
อุ้ยไม่เลย
ไม่ได้แจ๊สลึกขนาดนั้นค่ะ
คืองานเนี้ยอย่างที่บอกนะมันเป็นเวอร์ชันไทยแจ๊ส
ค่ะ
ที่ไม่แจ๊สจ๋า
easy
ไม่เลย easy listening แล้วก็มันก็มี groove มีจังหวะมันสนุกแล้วก็ท้ายๆแน่นอนอ่ะฉันไม่ทิ้งคอนเซปต์ก็คือต้องปาร์ตี้นะหลังๆช่วงชั่วโมงหลัง
เพราะเราคือสายปาร์ตี้
งาน เราสายปาร์ตี้ ดื่มไวน์ฟังเพลงเพราะๆโอ้โห เชื่อเกียวเถอะงานเนี้ย
ต้องสนุก
ต้องสนุก
ศิลปินรับเชิญค่ะ
แขกรับเชิญ
อ่ะมินก่อนลูกอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ กับการมาร่วมในครั้งนี้ครับ
ก็มินก็ดีใจมากนะคะที่ได้แบบว่ากลับมาร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยเพราะจริงๆอะส่วนตัวก็คือแบบเป็นแฟนของอัลบั้ม JAZZY อยู่แล้ว แล้วก็โหดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้มาร่วมขึ้นคอนเสิร์ตนะคะกับพี่ๆที่บอกว่าเป็น Original JAZZY นะคะรวมถึงบอกว่าแขกรับเชิญท่านอื่นด้วยค่ะ
จะได้เห็นพี่ในเวอร์ชันไหนคะคอนเสิร์ตนี้
นี่
เดี๋ยวต้องคอยตามไปดูค่ะแต่ว่า
มิ นบอกยังปวดหัวเลยเลือกเพลงอ่ะ
ยังเถียงกันอยู่ยังเถียงกันอยู่
ยัง finalize song list กันอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารับรองเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
นี่
ค่ะ
แน่นอนแน่นอน
พี่เจี๊ยบนะครับ
ก็ คำถามคือ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของการมาร่วม
อ๋อ ก็ จริงๆแล้วเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยพวกเราเนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยไม่รู้ใครจะฟังใครเพราะว่าทุกคนต่างพูดและอยากมีคำถามถามกันว่าแกเป็นยังไงแกอย่างงู้นแกอย่างนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็คุยกันตั้งแต่คราวที่แล้วคือ คอนเสิร์ตคราวที่แล้วคือบางกอกคอนเน็กชันที่จัดแล้วก็
บางกอกคอนเน็คชั่น
เพื่อนก็บอกครั้งหน้าทำอะไรดีวะ
เนี่ย
แจ๊สซี่ดีไหมนางก็ผุดออกมาคำหนึ่งแล้วบอกเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วไหมเพราะว่าได้ยินเพื่อนพูดมานานแล้วว่าเพื่อนอยากทำก็เลยบอกว่าสนับสนุนทำทันทีเลยเธอก็แล้วก็
ใช่
ต้องขอบคุณด้วยที่เพื่อนอย่างเรียกนนทิยามา ร่วมแจมด้วยนะคะขอบคุณมากรับรองว่าวันนี้ที่คุณเห็นวันแถลงข่าวอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเราไม่ได้ขิงนะคะเราข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่มาทั้งเป็นต้มยำเลยคือวันนั้นมันจะต้องสนุกมากๆค่ะ อาบีมาลูกอ่ะ
พี่บีมค่ะ พี่บีมจะอยู่ถึงตอนปาร์ตี้ใช่ไหมครับพี่
เขาจะไม่อยู่แล้วลูก
อุ้ย นะ
ดูเหมือนจะหลับแล้ว
ทุกคนจะอยู่จนถึงปาร์ตี้
ปาร์ตี้
จะอยู่ถึงปาร์ตี้
ไม่เน้นปาร์ตี้เราก็ร้องเพลงเพราะ
หรือว่าจะมา
จริงๆควรข้ามไปเลยด้วยซ้ำ
เป็น
หรือว่าจะมาถึงปาร์ตี้เลย
เอาไม่ได้ใช่ไหม
มีสิทธิ์มี
ไม่ได
ข้าม้ไปปาร์ตี้
สิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ยาวเลยยาว
พี่บีมเป็นไงบ้างคะกับการมาร่วมคอนเสิร์ตนี้ครับ
ก็ จริงๆ คือต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก คือด้วยตัวศิลปินแต่ละคนเนาะ เขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราฟังเพลงเขามาตลอด แล้วก็เรารู้สึกว่าบางคนอย่างเช่นพี่ไก่เองเพิ่งบอกแกไปว่า วันนี้เพิ่งได้มีโอกาสเจอตัวเป็นๆอย่างพี่เจี๊ยบนี่คือทุกครั้งที่เจอก็จะแบบ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสุดขีดนะแล้วก็อันนี้เขาเป็นราชินีในดวงใจอยู่แล้วว่าเป็นคนแบบ
นี่
สวยๆก็ร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนแม่
อุ้ยลืมชื่ออุ้ยอุ้ย
พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
ไม่เทพแบบ
เทพ
จะพูดว่าแม่มดก็ไม่ใช่อ่ะบอกว่า
แม่เป็นเทพแม่เป็นเทพ
ก็เป็นเทพอีกคนนึงซึ่งถล่มถ่อมตัวมาตลอดว่าวิฉันร้องเพลงเมื่อไหร่แกจะเอาเพลงฉันไป cover อ่ะเราแบบ
นี่
สังเกตได้จากที่ร้องเมื่อกี้นะคะเขาก็มีเวทีเป็นของเขาคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา
พอขึ้นไปก็
ดีใจแล้วเราก็ขอบคุณที่นึกถึงหนูเนาะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาส
เอามันก็ต้องมีตัวแสบๆอยู่ในงาน
มาร้องเพลงรวมกัน
สักคนเนาะ
ก็ ความรู้สึกของ
ทำเสียงผู้หญิงสิลูก
แจสซี่ นะ
ทำเสียงผู้หญิงสิลูก
เสียงสอง
ถ้าถามว่า คอนเสิร์ตแจ๊สซี่ในที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นลักษณะยังไงก็เหมือนที่พี่เจพูดเมื่อกี้ค่ะคือพี่ๆแต่ละคนแล้วก็ศิลปินแต่ละคนมันจะมีอารมณ์ของการแบบมาเจอกันแล้วก็เหมือนแบบเราก็จอกแตกหลังต่างคนต่างพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สุดท้ายก็คือมันกลับมารวมเป็นเรื่องเดียวกันได้ซึ่งจริงๆคำว่าแจ๊สในหรือดนตรีแจ๊สในความคิดของพี่ มันคือวงดนตรีและนักร้องที่พูดอะไรก็ไม่รู้ต่างคนต่างพูดเรื่องตัวเองแต่สุดท้ายอ่ะมันสามารถสื่อสารออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งได้ที่มันสามารถถ่ายทอดความไพเราะออกไปให้คนฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งด้วย personality ของแต่ละคนคำว่า jazzy หรือว่าดนตรีแจ๊สในคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่มีคำว่ายากแน่นอนครับ
นี
ใครเป็นคนส่งให้เขาสรุปนะก็สรุปดีมาก
่
จบ
ว่ามันไม่ได้เป็นการสานฝันให้กับแฟนๆนะแต่มันเป็นการสานให้กับศิลปินด้วยกันเองที่ได้มีการร่วมงานกันแบบ
คิดถึงกันใช่
ใช่ใช่เรา
มาเพื่อสนุกมาเพื่อ
คนที่ไม่เคยมีโอกาสร้องเพลงกับเทพอ่ะ
มาเพื่อ
อ่า
เราก็อยากไง
อ๋อแล้วนี่กะซัดกับใครอ่ะ
ฮะ
กะซัดกับใคร
แม่ไม่ตัวนิดเดียว
ไม่ได้เป็นการบอกในใช่ไหมครับแบบเรื่องเจนเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใครจะกล้ากับบีม
ใครมันต้องมีใครซัดกับใครบนเวทีบ้างแหละ
ฝากแล้วกันฝากเป็นตัวแทนฝากแล้วกันครับ
เกลฝากมา
ค่ะ
จิ๊บช่วยถือ
ก็ อยาก คือไม่อยากให้พลาดอยากจะบอกว่า มันเป็นเรื่อง ที่ไม่ง่ายเลยแต่ว่า เกิดขึ้นแล้ว ไม่แจ๊สจ๋านะคะเป็นเวอร์ชันไทยแจ๊สที่ไม่แจ๊สจ๋า please เปิดใจที่จะฟังเพลงแนวนี้ ซึ่งมันไม่ได้ต่างจาก เขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันไม่ได้ต่างจากเพลงไทยป๊อปที่เราได้ฟังอยู่บ่อยๆมันต่างนิดเดียวคือเรื่องจังหวะเมโลดี้หรืออะไรแบบนี้
ซึ่งเดี๋ยวนี้
ซึ่ง
ยุคนี้ก็เป็นแบบนี้แล้ว
ยุคนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วจริงๆของเรานี่ ล้ำมากนะ
มาก่อน
ล้ำมาก่อนจะว่าไปแล้วที่หน้าตอนนั้นก็แบบคนก็ยังงงๆกลัวจัดคอนเสิร์ตไม่มีใครซื้อบัตร
โปรดิวเซอร์ก็ไม่กล้าทำยากมาก
จองบัตรด่วนค่ะ
จองบัตรด่วนจองบัตรเกลจะเปิดให้จองวันศุกร์ที่28นี้นะคะ เว
คอนเสิร์ต
ลาที่จะจองได้ขอเป็นตอน 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแล้วกันเพราะไม่งั้นเนี่ยคือเรามันเป็น LINE แอดที่เราสร้างเองอะไรเองจะได้ save งบไหมฮะ
งานจัดที่ไหนคะ
งานจัดที่ CDC Ballroom ที่เดิมอีกแล้
โอ้
ว ที่นี่
วันที่ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมนะคะสนุกแน่นอนอาจจะอีกนานกว่านี้แต่ว่าเกลว่าบัตรน่าจะไปเร็ว
รอบเดียวเท่านั้น
รอบเดียวค่ะรอบสองรอบไม่ไหวค่ะ
รีบจอง ไม่ไหว
หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนที่นั่นนะคะเรามีพิเศษพิเศษให้คุณสนุกสนานตลอด เดี๋ยวคิดว่าน่าจะประมาณ5 ชั่วโมง
อย่าลืมนะคะจองบัตรได้ที่ไหนนะพี่แก้ว
มีขู่
ทำบุญด้วยงานเนี่ย
เราจองบัตรได้ที่Line
จองบัตรได้ที่
แอดนะคะ @G2 นะคะ G2 Ticket Line @G2 Ticket นะคะ
มาดูได้ทำบุญด้วยนะคุณ
โอ้ใช่เลยเรื่องทำบุญเลย
อ๋อใช่ ใช่
ตายแล้วคือเราทำบุญให้กับ สตรี ฉุกเฉิน ที่ฉุกเฉิน
หาหมูกันหมูอยู่ไหน
เราเรียกชื่อเต็มไม่ถูก
เราชื่อเรียกชื่อเต็มไม่ถูก
เรียกชื่อเต็ม
หมู เราบริจาคที่ไหน
บ้านพักฉุกเฉิน
บ้านพักฉุกเฉินขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อีกทีนะอีกทีหนึ่ง5 4 3 2 1คอนเสิร์ตคราวนี้เป็นรายได้
บ้านพัก บ้าน เป็นรายได้ค่ะพิเศษให้กับการกุศลด้วยให้กับสตรีนะคะก็คือบ้านพักฉุกเฉินสตรีดอนเมืองค่ะ
การกุศลด้วย ค่ะ
ก็ฟังเพลงเพราะๆได้ทำบุญ
ได้ทำบุญด้วย
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ด้วย ค่ะ
ขอบคุณค่
ฝากพี่ๆ
ขอบคุณ
ะ
นะคะฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
มากๆฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะ
โอเคนะครับ
ทำให้ดีนะครับ
ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วออกมาโอ้โห
ต้องทำให้ดี
เล่นไปเกรงไปเลยล่ะ
ครับ
เกรง
ครั้ง
ครูบาอาจารย์
นี่ฉัน
หนึ่งในชีวิตนักดนตรีนะครับในชีวิตของพี่โก้เนี่ยพี่ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พี่ๆก็เป็นหลักในแวดวงนักร้องศิลปินนักร้องไทยแล้วก็เป็นไอดอลของพี่โก้ทุกคนนะครับพี่เกลเลือกมาทุกคนตอนแรกเลยนี่เล่าสดๆให้ฟังได้ไหมพี่ไอและน้องๆ
มาเลย
พี่เกลบอกจะทำคอนเสิร์ต JAZZY พี่นึกไม่ออก ครั้งแรกเลยที่สตาร์บัคนึกไม่ออกยังไงตอนนั้นนึกว่าถ้าทำคอนเสิร์ตพี่เกลเลยพี่นึกออกแต่ทำคอนเสิร์ต JAZZY นึกไม่ออก
ไม่เอาหนูยังไม่อยากเดียว
จนกระทั่ งวันนี้พอได้ซ้อมปุ๊บรู้เลยว่าเพราะเหตุใดพี่เกลอยากทำ JAZZY
เนาะ
คือไอ้เพราะเหตุนั้นน่ะแหละอยากให้น้องๆพี่ทุกคนสื่อมวลชนทุกคนนะพี่ๆนะ อยากให้ทุกคนมาดูกันว่า ความตั้งใจนี้เนี่ย กับวงการดนตรีของไทยเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นและก็เป็นความตั้งใจที่ดีและจะเกิดขึ้นดีที่สุด ในวันอาทิตย์นะที่6กรกฎาคมนะครับเราจะไม่พลาดนะครับ
พอมันเป็นคอนเสิร์ตที่หลายคนคาดหวังร่วมกับศิลปินที่แบบระดับตัวแม่กันทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ในการ produce ในการทำโชว์ต่างๆที่พี่โก้
กดดันไหมโห
มันกดดันไหมอ่ะ
ดูหน้า
อย่าเรียกว่ากดดัน
คือตอนนี้
เรียกว่ากังวลเลยดีกว่า
เรียกสุภาพสตรีทุกคนเป็นชื่อพี่เกลหมดเลย พี่เกล ว่าคุยกันแทบทุกวัน
ตะกี้ไม่ตะกี้ขึ้นไปยังเรียกไอเป็นพี่เกลบอกเดี๋ยวฉันชื่อพี่ไอจ้ะ
วันละหลายรอบ พี่เกล คือกดดันไหมไม่ได้กดดันหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่า ต้องสะกดจิตเนาะพี่ต้องสะกดจิตว่าฉันจะต้องทำอันนี้ให้ดีที่สุด
คือโก้มีงานเยอะงานนู่นนี่นั่นแต่ว่าโก้ทำดีที่สุดทุกงานอยู่แล้ว
และ จะทำให้ดีที่สุดเลยพี่เกล
I know this one อยู่จะยิ่งดีเพราะว่าอยู่ชอบอัลบั้มนี้เป็นส่วนตัวด้วยไง
เป็นแฟนอยู่แล้วนะครับ พี่ว่าหลายๆคนที่ดูข่าวเนี่ย พี่ว่าหลายคนไม่รู้จักนะบางคนไม่รู้จักพี่โก้เลยนะ
ไปกดดูเลยค่ะมีอัลบั้ม
แจ๊สซี่
JAZZY ใน YouTube เดี๋ยวมันจะขึ้นมาไม่ต้องห่วง จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่า
มีรุ่นใหม่ๆ
อยากฟังอยากให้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 ฟังครับ
พูดถึงแบบจริงคอนเสิร์ตนี้นะคะนอกจากแฟนคลับของ JAZZY แล้วเนี่ยอยากจะเชิญน้องๆคนที่รักดนตรีนะ
อืม อืม
ใช่รุ่นใหม่
ไอ้ว่า คือเนื่องจากอัลบั้มนี้ศิลปินหรือว่าโปรดิวเซอร์ระดับครูบาอาจารย์ทั้งสิ้นแล้วก็พอ มาเป็นนักทีมวงดนตรีที่ arrange ใหม่โดยโก้ต้องบอกว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ ในวงการแจ๊สรุ่นใหม่นะ
ใหม่ เขินเลย
รุ่นใหม่นะอ้าวก็คือไปแบบส่งต่อกันไปเรื่อยเราอยากได้เด็กรุ่นใหม่นะคะ
นี่ใหม่ตรงนี้ อ่ะ
มาดูคอนเสิร์ตนี้แล้วก็
อืม
มันอาจจะแบบสร้างแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้น้องๆก็ได้นะคะสำหรับน้องๆนักร้องนักดนตรีทั้งหลายเนี่ยค่ะ
แน่นอน ครับ คิดดูนะพี่ไอนะน้องๆนะ เราดูคอนเสิร์ตนอร่าโจนไม่แปลกนะโอ้เจ้าเสียงดีโอ้ร้องเพลงดีเพลงเพราะแต่ครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตเพลงไทย
อืม อืม
แจ๊สซี่เพลงไทยที่แจ๊สซี่อ่ะอันนี้แหละคือปรากฏการณ์ใช้คำนี้ไม่ผิดปรากฏการณ์ของดนตรีนะ
ใช่
แต่เราก็มีสากลด้วย
ครับ มีด้วยอันนี้มีด้วย
ยอมไม่ได้ สากล
พี่เกลมาจากเพลงสากลเนี่ยมาจากเพลงแจ๊สอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ออกตัวว่าเพลงไทยยังร้องไม่ค่อยพอเพลงสากลนี่สู้ตาย
เนาะ เนาะ อ่ะ
สุดเลยค่ะในฐานะตัวแทนของคนรุ่นใหม่ค่ะกับเพลง
อยากฟังใคร
JAZZY เองเป็นยังไงบ้างคะ
เลยในฐานะ เป็น นักร้องรุ่นหลังแล้วนะคะก็มาในฐานะแฟนคลับของพี่เกลด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆ
ครับ
ศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะเตยก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่เกลจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตกันเยอะๆตัวเองก็ไม่พลาดแน่นอนนะคะเตรียมจะจองบัตรแล้ว
โอ้ย
ยังไงก็ต้องมาดูว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นการเหมือนที่พี่โก้บอกสร้างไฟสร้างแรงบันดาลใจให้กับการเป็นนักร้องของเราว่าแบบเนี่ยดนตรีดีมันเป็นอย่างนี้นี่เอง้
โอ
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ
ใช่ใช่
โอเคนะคะเป็นไงบ้างคะ
คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับ
คุณแม่
คุณแม่ เมื่อกี้นั่งร้องตามเพลงเลยค่ะ มาให้กำลังใจที่ศิลปินทุกคน
ครับ
คุณค่ะ
มากันเยอะๆนะต้องชวนแบบเครือข่ายอย่างนี้หมายว่ามาคนเดียวชวนเพื่อนคนเดียวไม่ได้ให้เพื่อนชวนเพื่อนครอบครัวต้องมาเนาะพี่น้องต้องมา
ก็ฟังได้ทุกรุ่นเลย
ได้ทุกรุ่น
อยากย้ำอีกครั้งค่ะคอนเสิร์ตเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมนี้นะคะ จะเปิดให้จองบัตรวันศุกร์ ที่ 28 นี้มะรืนนี้เนาะวันศุกร์ แล้วก็กดไปที่ LINE แอดนะคะ @G2 Ticket ได้เลย
ขายเองเลย
ขายเองเลย
สุดยอดอ่ะทำได้ยังไงเนี่ย
เปิดไลน์รอ
เอ้ย
เปิดไลน์
เพราะหนูมีเพื่อน G2 Ticket
โอ้มีใช่เพราะว่าเรา G2 Ticket มาตั้งแต่คอนเสิร์ตที่แล้ว
ครับ
คนพวกที่เคยดูคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะส่งข่าวไปทางนั้นด้วย
พูดเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ระบบเสียงดีแน่นอน
แน่นอนระบบ
แน่นอนครับแน่นอน
ระบบเสียงระบบโชว์
เสียงนี้ต้องมาอย่างแรกเลยระบบเสียง
ถ้าไม่มาพี่เกลไม่ยอม
ไม่ยอม
บอกเลยยอม
ไม่ยอม
ต้องโทรลากพี่โก้แน่ๆพี่โก้เช้านี้ต้องซ้อมนะ วันคอนเสิร์ตวันอาทิตย์เนี่ยดีนะพี่เกล
ใช่ไหม วันอาทิตย์ใช่
ดีมากดีมากนะครับ
คือเราคุยกันตอนแรกเกี่ยวกับว่าจะเป็นวันเสาร์เดี๋ยวว่ามันรถติดนู่นนี่นั่นแต่วันอาทิตย์มันชิลๆมาตั้งแต่กลางวันเลย
นี่ดีจริง ครอบครัวเลยวันครอบครัวเลยนะครับ
ใช่แล้วก็งานเดียวว่าจะไม่เริ่มดึก งานก็น่าจะประตูเนี่ยเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นเรามีอาหารและเครื่องดื่ม
โอ้โห
แล้วก็
ชอบ
<laughs> เราชอบ CDC
อาหารและเครื่องดื่ม
เราชอบ CDC Ballroom ก็เพราะเหตุนี้แหละ <laughs> ขอบคุณคุณเปิ้ล
ครับ
มากเลยจาก CDC นะคะก็4 โมงแล้วก็ประมาณสัก5 โมงแล้วก็เปิดประตูแล้วคิดว่าน่าจะสัก6 โมงไม่เกิน6 โมงครึ่งน้องไหวไหมมันเร็วไปไหม
เริ่ม
เห็นหน้ากันก็อยากเล่นอยากเริ่มเร็วอ่ะอยากเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ย เอาแล้วเนาะ ก็จะพยายามให้เร็วเพราะว่ามันจะได้ไม่
เล่นแล้ว
late night เกินไป
เนาะ
นะคะ เย
มากันนะครับ
้
ขอบคุณค่ะ
มากันเยอะๆนะคะขอบคุณนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
นะคะอินเสิร์ตก่อน
ครับ